เอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ ลาเต้ สารพัดเมนูจากผลเชอรี่ ที่เรารู้จักกันดีในนามของกาแฟ ที่ครองใจคนทั่วโลกมาอย่างยาวนานและยังคงเป็นเครื่องดื่มฮอตฮิต
ที่คนขาดไม่ได้ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่ yemen ดินแดนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้บุกเบิกการเพาะปลูกและบริโภคกาแฟอย่างเป็นระบบ
และนี่คือ Once Upon a Bean ครั้งหนึ่งในเมล็ดกาแฟ
แม้ต้นกาแฟจะมีถิ่นกำเนิดในเอธิโอเปีย แต่ yemen คือต้นกำเนิดของวัฒนธรรมกาแฟในฐานะเครื่องดื่มอย่างแท้จริง โดยเป็นที่ที่มนุษย์เริ่มเพาะปลูก แปรรูป และบริโภคอย่างเป็นระบบ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบห้า กาแฟข้ามทะเลแดงมาสู่ yemen และเริ่มเจริญเติบโตในพื้นที่สูงของเมืองมกกา หรืออัลมุคา เมืองท่าเล็กๆ ที่ต่อมากลายเป็นชื่อกาแฟที่เราคุ้นหูกันดีในทุกวันนี้ การเพาะปลูก คั่ว และดื่มกาแฟดำอย่างเป็นระบบ เริ่มต้นขึ้นราวปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ที่ประเทศ yemen โดยนักพรตซูฟีหรือซูฟีมังส์ได้ค้นพบว่าเมล็ดกาแฟดิบเมื่อคั่วด้วยไฟจนดำ แล้วนำมาชง มันกลายเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยให้ตื่นตัวและมีสมาธิ พวกเขาจึงใช้กาแฟเพื่อช่วยให้สามารถศึกษาคำสอนทางศาสนาได้ตลอดทั้งคืน ถ้าพูดถึงกาแฟ yemen เราไม่ได้กำลังพูดถึงรสชาติที่ลุ่มลึกและเป็นเอกลักษณ์ แต่เรากำลังพูดถึงมรดกทางวัฒนธรรม ที่ดำรงอยู่โดยแทบไม่เปลี่ยนแปลงเป็นเวลากว่า ห้าร้อย ปี ทุกวันนี้กระบวนการผลิตกาแฟใน yemen ถ้าไม่ต่างจากในอดีต ชาวบ้านยังคงดูแลแปลงกาแฟขนาดเล็กบนภูเขาสูง แปลงเหล่านั้นเป็นขั้นบันไดที่สลักไว้ตามแนวลาดเขา ไต่ระดับขึ้นไปจนแทบจะจรดเมฆ น้ำฝนที่ตกตามฤดูกาลจะถูกรวบรวมไว้ในบ่อน้ำธรรมชาติ ก่อนจะถูกส่งลงมาตามแรงโน้มถ่วง ผ่านร่องน้ำเล็กๆ ที่แผ่เป็นใยแมงมุม ไปยังแปลงกาแฟแต่ละชั้น ในแต่ละครอบครัวจะมีที่ดินอยู่ราว หนึ่ง เอเคอร์ หรือประมาณ สองจุดห้า ไร่ และให้ผลผลิตกาแฟเฉลี่ยเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง ตันต่อปี ซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับการผลิตในเชิงอุตสาหกรรม ระบบการผลิตของ yemen เป็นแบบกระจายตัว กาแฟจึงไม่ได้รวมศูนย์จากโรงงานใหญ่ แต่จะถูกเก็บเกี่ยวและคัดสรรจากฟาร์มเล็กๆ ที่กระจัดกระจายอยู่บนภูเขา จากนั้นจะมีเครือข่ายของพ่อค้าคนกลางและนักสะสมกาแฟเดินทางเข้ามา เพื่อเข้าถึงหมู่บ้านห่างไกลและฟาร์มที่ตั้งอยู่กลางขุนเขา กาแฟที่ได้จะถูกรวมตัวในระดับหมู่บ้าน ก่อนจะค่อยๆ เคลื่อนผ่านเมืองเล็ก สู่เมืองใหญ่ ไปจนถึงเมืองหลวงซานา ซึ่งเป็นสถานที่สุดท้ายของกระบวนการผลิต ในขั้นตอนนี้เองเมล็ดกาแฟจะถูกแยกเปลือกออก เปลือกที่ได้จะถูกนำไปทำเครื่องดื่มอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าคิช ซึ่งทำจากเปลือกกาแฟแห้งที่ไม่ผ่านการคั่ว ส่วนเมล็ดกาแฟเขียวที่เหลือก็ถูกนำไปผ่านกระบวนการชงอย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่การคั่ว การบด ไปจนถึงการชง ซึ่งสะท้อนถึงความใส่ใจและความเคารพต่อประเพณี การชงมักทำต่อหน้าแขก และมีเสิร์ฟกาแฟแบบเป็นพิธีการ โดยมักจะเริ่มจากบุคคลสำคัญที่สุด เมื่อแขกดื่มจนหมดถ้วยแล้ว เจ้าภาพจะเติมกาแฟให้จนกว่าแขกจะขอให้หยุด การเขย่าถ้วยเล็กน้อยเป็นสัญญาณบอกว่าดื่มหมดแล้ว วัฒนธรรมเหล่านี้ยังคงพบได้ในหลายประเทศแถบอาหรับในปัจจุบัน ฟังดูเหมือนย้อนยุคแต่ในอีกมุมหนึ่ง ระบบที่เรียบง่ายและอิงธรรมชาติแบบนี้คือสิ่งที่ทำให้กาแฟ yemen ยังคงความพิเศษและหายาก และบางคนถึงกับบอกว่า นี่แหละคือกาแฟที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้บนโลกใบนี้ ต่อมาในช่วงปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กาแฟก็ได้เริ่มแพร่กระจายไปยังเมืองสำคัญอื่น ๆ เช่นเมกา เมดินา ไคโร ดามัสกัส และอิสตันบูล ซึ่งเป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิออตโตมันในขณะนั้น แม้จะมีช่วงเวลาที่กาแฟถูกต่อต้านหรือห้ามในบางพื้นที่ด้วยเหตุผลต่างๆ แต่ความนิยมของกาแฟก็ไม่อาจหยุดยั้งได้ กาแฟได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันและวัฒนธรรมของชาวอาหรับอย่างแยกไม่ออก จนกระทั่งปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กาแฟจึงเริ่มเข้าสู่ยุโรป และได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว คาเฟ่นับพันแห่งเปิดขึ้นในลอนดอน ปารีส และเวียนนา แหล่งนำเข้ากาแฟสำคัญในยุคนั้นก็คือเมืองท่าชื่อว่าอัลมกคาของ yemen ซึ่งกลายเป็นที่มาของคำว่ามกคาซึ่งใช้เรียกกาแฟโดยทั่วไปนานถึง สองร้อยห้าสิบ ปี yemen ครองความเป็นศูนย์กลางการผลิตกาแฟโลกอยู่จนถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ก่อนที่ดัตช์จะเริ่มเพาะปลูกกาแฟอย่างจริงจังในชวา อาณานิคมของพวกเขา และในปีนั้นเองเรือสินค้า เจ็ด ลำของบริษัท วี โอ ซี ก็เดินทางจากชวาสู่อัมสเตอร์ดัมพร้อมกาแฟเต็มลำ นั่นคือจุดจบของยุคกาแฟผูกขาดจาก yemen และการเริ่มต้นของจาวา coffee นี่คือบทหนึ่งที่สำคัญของประวัติศาสตร์กาแฟโลก ที่เริ่มต้นจากหุบเขาใน yemen แล้วส่งต่อความตื่นตัวไปยังทุกมุมของโลก คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวจาก Once Upon a Bean ครั้งหนึ่งในเมล็ดกาแฟครับ